ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เจ็ด เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงนิวคาสเซิลคุยเบื้องต้นทาบคีนตัวแทนของอเล็กซานเดอร์อิซักนะเมื่องานนี้การโชว์แมคคาโต้นะผมรายงานข่าวนะว่านิวคาสเซิลติดต่อเอเจนต์ของชมอยคีนศูนย์หน้าของฟิออเรนติน่าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะแทนที่อเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงเนื้อหอมรายนี้โดยอิซักเองกลายเป็นหนึ่งในดาวซัลโวที่ดีที่สุดในโลกนะฮะจากช่วงเวลาที่อยู่กับทางด้านของฝั่งสาริกาดงซึ่งดาวยิงไว้ชาติรายนี้กดไปแล้วมากถึง สิบเก้า ประตูในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ และก็ทำประตูรวมกันทั้งสิ้น ห้าสิบ ประตูจากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เกมในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีโดยการนี้บอกได้เลยนะว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ดาวยิงสวีดิชได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลหรือว่าแม่ปะแปบาร์เซโลนาซึ่งนิวคาสเซิลต้องการนักเตะเอาไว้กระนั้นอีซักก็เป็นที่หมายปองของสโมสรระดับแชมเปี้ยนลีกอีกทั้งสาริกาดงยังอาจจะจำใจปล่อยตัวหากได้ข้อเสนอระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ยื่นเข้ามาในครั้งนี้ แม้จะไม่การันตีนะว่าอีซักจะอำลานิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้กระนั้นสโมสรก็มีแผนรองรับเอาไว้แล้วซึ่งกันโชแมคคาโตสื่ออิตาเลียนระบุเลยนะว่ามีการเจรจาเบื้องต้นระหว่างนิวคาสเซิลกับเอเจนต์ของมอยส์คีนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อดีตกองหน้าเอเวอร์ตันก็ย้ายมาร่วมทัพฟิออเรนติน่าเมื่อช่วงปีที่แล้วและก็ระเบิดฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมโดยทำไปแล้วมากถึง สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบหก เกมในเซเรียอารวมทั้ง สี่ ประตูจาก เจ็ด เกมในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนอกจากนั้นดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ยังติดทีมชาติอิตาลีและก็ทำไปแล้วมากถึง สอง ประตูในเกมเสมอกับเยอรมัน สามต่อสาม ในคิวที่ทีมชาติรอบสุดท้ายในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนี่คือฤดูกาลที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของคีนและด้วยฟอร์มเช่นนี้นิวคาสเซิลมองว่า คีนคือตัวแทนที่เหมาะสมกับการแทนที่อิซักในครั้งนี้ โดยการขายแข้งสวีดิชและก็ซื้อดาวเตะอิตาลีจะถือว่าเป็นกำไรมหาศาลสำหรับสาริกาดงเลยนะเนื่องจากว่าคีนเองนั้นมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ ห้าสิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์ซึ่งก็มีผลบังคับใช้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยนิวคาสเซิลเองยังคงต้องบรรลุข้อตกลงกับพนักของคีนสำหรับดีลนี้แต่ว่าสโมสรก็รู้ค่าตัวที่สามารถจะจ่ายได้โดยมีการรายงานข่าวนะว่าค่าฉีกสัญญาจะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะอ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ผีถ้าเกิดว่าสนใจก็รีบดึงตัวอีซักนะครับผมมาร่วมทีมเลยเพราะว่าทางด้านของทางฝั่งนิวคาสเซิลนั้นเตรียมตัวจะหาตัวแทนแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงจูเวนตุสสนใจข้อเสนอสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮมของนาโปลีและคิดว่ากำลังเจรจากันสูงกว่าเมื่อเทียบกับทางด้านของฝั่งแมนยูที่ต้องการกองหน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโดยวิกเตอร์โอซิมเฮมนะฮะกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีวัย ยี่สิบหก ปีกำลังเป็นที่สนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะฮะซึ่งแมนยูเองและก็จูเวนตุสเองนั้นก็เป็นสองทีมที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในการที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมโดยแมนยูเองกำลังมองหากองหน้าคนใหม่หลังจากที่ราซุสฮอยลุนไม่สามารถทำประตูได้เลยนับตั้งแต่เดือนธันวาคมโดยมีการรายงานข่าวว่าพวกเขาเองนั้นกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวโอซิมเฮมคาดกันว่าค่าสัญญาของเขาอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านปอนด์โดยจูเวนตุสเองก็ให้ความสนใจในตัวของโอซิมเฮมนะแม้ว่าพวกเขาเองนั้นจะประสบปัญหาการถูกตัดคะแนนทำให้โอกาสในการเข้าถึงรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลดลงอย่างไรก็ตามพวกเขาเองนั้นยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมทัพในแนวรุกและก็โอซิเมนเองนั้นก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักในครั้งนี้ โดยด้วยความสนใจจากหลายสโมสรคาดการณ์กันว่าการเจรจาเพื่อจะคว้าตัวโอซิเมนนั้นจะมีความเข้มข้นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงสมัยนี้คงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าเขาเนี่ยจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับทางของสโมสรใดในครั้งนี้กันแน่นะนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร โอซิเมนถ้าเกิดว่าช้าอดหมดนะจ๊ะผี เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงวิเคราะห์บอล แมนยูเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ต่อศูนย์ยื้อหยัดได้สามัคคีฟอร์มจืดห้าประเด็นผีเจ้าเรือสุดกร่อยนะ เมื่อวานนี้นะฮะเป็นว่าเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในนัดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกแมนยูกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่หกเมษายน จบลงอย่างจืดชืดนะฮะยังกับหมูกัดกันผิดด้วยอ่าผิดคาดด้วยสกอร์ผลเสมอศูนย์ต่อศูนย์เนื่องจากว่าทั้งสองทีมไม่มีทีเด็ดทีขาดมากพอที่จะสอยตาข่ายกันได้และก็แบ่งแต้มกันไปแบบน้ำบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นในครั้งนี้ซึ่งพร้อมกันนี้มันก็เลี่ยงไม่ได้เช่นกันที่สื่อบางสำนักของเมืองผู้ดีจะชี้ว่ามันเป็นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เข้าข่ายที่เลวร้ายที่สุดนัดหนึ่งเนื่องจากว่าไม่มีทั้งสกอร์และความเร้าใจก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเสมอกันแบบตาข่ายไม่ขาดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ข้อแรกนะฮะแม็กไกวออกสตาร์ทเดริกหายหน้านะโดยทางด้านของฝั่งโรเบนอาโมริมกุนซือแมนยูเองนั้นก็เลือกส่งนะฮะแฮร์รี่แม็กไกวกลับมา ลงเป็นตัวจริงตามทางด้านของคาดในครั้งนี้หลังส่งเซนเตอร์ฮาฟเจ้าเวหาลงบู๊ฐานะกองหน้าช่วงท้ายเกมที่ออกไปแพ้ฟอเรสต์หนึ่งต่อศูนย์นอกจากแม็กไกวที่ได้เสียบแทนที่มัชไทเดริกซึ่งเกมนี้ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วรัสซุสฮอยรุนก็เป็นอีกรายชื่อที่เคียโจชัวโซซีตกไปเป็นตัวสำรองซึ่งเป็นการปรับโผสิบเอ็ดคนแรกรวมสองจุดในครั้งนี้ โดยนอกจากนี้แล้วรุกชอที่หายเดี้ยงแล้วก็มีชื่อในซุ้มมานั่งสำรองเป็นครั้งแรกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยหลังแบ็กซ้ายกระดูกเปราะปรายนี้หายหน้าไปจากทีมตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมอย่างไรก็ตามการจัดโผเกมนี้อัมบริมทำให้ผีแดงเนี่ยไม่มีนักเตะท้องถิ่นที่เกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกเลยแม้แต่รายเดียวรวมไปถึงตัวสำรองด้วยขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีฟิลโฟเดนและก็นิโก้โอเรนตรีลงบูร่วมกันทั้งตัวสำรองอย่างปริโก้บรูอิชต่อมาข้อที่สองเดอะบรอย comeback นะโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมส่งเควินเดอะบรอยลงเล่นเป็นตัวจริงหลังจากที่นัดก่อนที่เฝ้าบ้านคว่ำนะฮะเลสเตอร์ซิตี้ไป สองต่อศูนย์ กองกลางทีมชาติเบลเยียมซึ่งก็ประกาศทีมหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ได้พักไปเต็มๆโดยเป็นตัวสำรองนะฮะที่ได้อ่าไม่ได้ลงสนามฉะนั้นแล้วเดอะบอยเราจะลงเล่นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เป็นนัดสุดท้ายของเขาในการบู๊กับแมนยูเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง รวมแล้วเรือใบสีฟ้าสลับโผตัวจริงรวมสี่รายจากเกมเมื่อวันพุธโดยที่ฟิลโฟเดน แบร์นาร์โดซิลวาและก็มาสเตโอโควาซิชใช่ออกสตาร์ทเช่นกันและก็เป็นแจ็คกิริชซาวินโยนิโก้กอนซาเรสรวมทั้งเชเรมี่โดกูที่ตกไปนั่งข้างสนามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สามนะผมจะเป็นดาร์บี้แมตช์ที่จืดชืดนะโดยเกมในครึ่งแรกที่ลงละครในความฝันถือเป็นว่าผิดคาดอย่างยิ่งนะฮะหลังทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่เป็นชิ้นเป็นอันและก็เสมอกันแบบที่ไร้ประตูชนิดที่รูปเกมนั้นไม่ชวนให้น่าดูแม้แต่น้อยเนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีทีเด็ดทีขาดด้วยกันทั้งคู่โดยจากภาพรวมแล้วพอจะพูดได้เลยนะว่าเป็นเกมที่แมนยูนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักแม้การครองบอลจะเป็นรองทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ต่อ สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทั้งสองทีมยังคงมีจังหวะที่จะสอยตาข่ายมากถึงสี่หนเท่ากันและก็ส่งบอลเข้ากรอบหนึ่งครั้งเท่ากันแม้อันที่จริงแล้วผีแดงดูจะทำเสียวได้มากกว่าสำหรับโอกาสที่เกือบจะเป็นประตูอย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับนะว่าระยะหลังเนี่ยโดยเฉพาะซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้มีพิษสงเหมือนเคยแถมแชมป์เก่ามีแผนกลางที่สูงวัยมากขึ้นด้วยทั้งเดอะบรอยเบร์นาร์โดซิลวา อิคายกูโดกันและก็มัชโตโอโควาซิชจึงทำให้ความปราดเปรียวในการสร้างเกมรุกนั้นลดลงไปอย่างเยอะและก็ส่งผลให้เจ้าบ้านรับมือได้ไม่ยากอย่างที่ควรจะเป็นต่อมาข้อที่สี่เป๊ปเบรกบอสเจ๋งสร้างสถิติหรูได้ยังไงกลับมาบู๊กันต่อในครึ่งหลังเรือใบสีฟ้ามีเกมที่เหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ที่พวกเขาส่งโดกูลงมาลากเลื้อยแทนที่โฟเดนที่เริ่มกระเพกแล้วและก็ส่งผลให้เดียโก้ดาโรดโดนเล่นงานอย่างหนักพร้อมกันนี้โอมานมัชบูชก็เริ่มแผงฤทธิ์ได้มากขึ้นกระทั่งแมนยูต้องอาศัยการเซฟขององเดรโอนาน่าช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตูอย่างไรก็ตามด้วยมาตรฐานที่ตกลงไป เนื่องจากว่าเรือใบสีฟ้าผ่านเข้ามาถึงช่วงที่หนีไม่พ้นต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งชุดนะฮะพวกเขาจึงไม่อาจจะบุกมากำชัยเหนือทีมร่วมเมืองได้และเสมอกันไปแบบไร้สกอร์โดยจากสถิติหลังจบ เก้าสิบ นาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลได้ดีกว่าตามคาด ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และแม้แมนยูจะได้ส่องยิงมากกว่า สิบสามจุดเก้า ครั้งแต่ว่าทีมเยือนน่าจะเป็นฝ่ายกำชัยจากการส่งบอลเข้ากรอบได้เหนือกว่า ห้าต่อสอง ครั้งดีกว่าที่โอนาน่าช่วยเซฟให้ทีมเจ้าบ้านเก็บหนึ่งแต้มได้ในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะประเด็นร้อนหลังเกมที่แมนยูนั้นจัดหนักจัดเต็มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ได้แค่เสมอในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ